พวกเราพร้อมจะเดินทางเข้าป่ากันแล้ว แต่จะขาดคนสำคัญในการเดินทางครั้งนี้ไม่ได้ นั่นก็คือ สิงโตประภัยพานิช เมื่อได้ชักชวนให้เดินทางเข้าป่าด้วยกัน ข้าพเจ้าพบว่าเขากำลังถูกไข้ป่าเล่นงานอย่างหนัก ผมกำลังแย่ ไอ้ไข้ป่าบ้าบอเนี่ยทำเอาหมดเรี่ยวหมดแรงจริงๆ สิงโตสารภาพด้วยเสียงสั่นเครือ ข้าพเจ้ามองเห็นแววตาอันเป็นประกายของเขาที่จุดประกายความทะเยอทะยานเอาไว้ เพราะถ้าหากเขาสามารถลุกขึ้นได้แล้ว เขาคงเดินทางไปกับเราได้ในบัดนั้น สัมภาระในการเดินป่าถูกจัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว ผมอยากให้คุณสิงโตไปด้วยจริงๆ ข้าพเจ้าบอกตามตรง ความจัดเจนและชำนาญป่านั้นเรายกให้คุณเป็นที่หนึ่ง เมื่อเราล่ำลากันแล้ว ปรากฏว่าสิงโตยังไม่ฟื้นจากอาการไข้ ทั้งๆที่เขาพยายามจะทำให้อาการดีขึ้นโดยเร็ว ในตาอันเป็นประกายด้วยความหวัง และทะเยอทะยานอยากออกไปของเขานั้น จุดแรงขึ้นด้วยความปรารถนาในการเดินทางร่วมไปกับเรา แต่ถึงอย่างนั้น เขายังเกรงว่าไข้ที่เป็นอยู่นั้นจะไม่หายดี สิงโตลุกขึ้นนั่ง พยายามจะทำให้เห็นว่าเขาได้หายจากอาการไข้เหล่านี้แล้ว พร้อมกันนั้นเขาได้หันไปถามคุณบุญชูว่า นี่นาย ถ้าผมหายไข้วันนี้ จะขอออกตามเพื่อนๆเข้าป่าได้ไหม อ๋อ ถ้าพี่โตหาย หมูอนุญาตค่ะ คุณบุญชูยิ้มอย่างเอาใจ เพราะคงจะอนุญาตด้วยความขำขันว่าไข้ที่เป็นอยู่อย่างร้ายแรงเมื่อวานนี้จะหายไปได้อย่างไร เพียงแต่อาการทุเลาลงเท่านั้น แต่พี่โตแน่ใจว่าแข็งแรงพอที่จะออกไปตากตำกับเขาหรือคะ สิงโตขยับแขนสะบัดไปมาให้เห็นว่าตอนนี้ไข้เจ้ากรรมได้หายเป็นปลิดทิ้งแล้ว นายดูสิว่าผมแข็งแรงดีแล้วไม่ใช่เหรอ หัวโป่ง ตัวเย็น เลือดลมแล่นเป็นปกติ วันรุ่งขึ้น พวกเราตกตะลึงกันแทบไม่เชื่อว่า สิงโตจะติดตามเข้าไปในป่าด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เหมือนว่าเขาไม่เคยเป็นไข้เลย เขาโบกมือหัวเราะล่าหน้าตาชื่นแช่มแจ่มใส เป็นคนละคนกับที่เราเห็นเมื่อวาน ถ้าข้าพเจ้าไม่พูดว่าอำนาจของป่าได้เป็นยาปัดเป่าให้เขาหายไข้อย่างรวดเร็วเหมือนปาฏิหาริย์แล้ว ก็ไม่ทราบว่าจะพูดอย่างไรได้อีกต่อไป หลังจากคุณพระอาทรได้แจ้งกำหนดการเข้าป่าให้พวกเราทราบแล้ว การเดินทางครั้งนี้ เราจะบ่ายโฉมหน้ามุ่งไปทางกาญจนบุรีในระยะเวลาไม่เกินสัปดาห์ ขณะนั้นบ้านเมืองยังไม่ร้อนเหมือนปัจจุบัน เราจะมีวันพักร้อนกันได้ แต่กำหนดการเดินทางเป็นวันปลายฤดูหนาว ข้าพเจ้าจึงจำเป็นต้องเตรียมวันเวลาให้พอดีในช่วงอาทิตย์นั้น เพราะงานการใดๆที่ข้าพเจ้าทำค้างไว้จะต้องทำให้ลุล่วงเสียก่อนเพื่อความสบายใจในการเดินป่า หลังจากที่ได้สืบสวนทวนความแล้ว ปรากฏว่าป่าสูงที่เราจะมุ่งหน้าเข้าไปนี้ ไม่มีคณะนิยมภัยคณะใดเข้าไปกันเลย การท่องเที่ยวป่าในแบบฉบับ ออกไปพักผ่อนนอนป่ามากกว่าการล่าอย่างจริงจังของเรา ก็ทำให้ทุกคนอยู่ข้างจะพอใจ ในวันต้นฤดูกาลเช่นนี้ พวกพรานจึงยังรีรอกันอยู่ก่อนเป็นส่วนมาก เพราะเขามักจะรอให้แล้งจัดจนกระทั่งหญ้าแห้ง และรอให้ไฟป่าเข้ามาเผาผลาญ จนกระทั่งหญ้าอ่อนระบัดใบขึ้นมา ทุ่งนั้นก็จะกลายเป็นสนามที่พรานจะออกล่ากันอย่างไม่พลาดหวัง แต่การออกตระเวนภัยในระยะปลายกุมภาพันธ์ต่อเนื่อง กับเดือนมีนาคมนั้น หญ้าตามทุ่งโล่งยังมีระดับสูง สัตว์ป่าก็ยังไม่ย้ายถิ่นหากิน ป่าตอนล่างยังคงชุ่มชื้น และมีผลไม้และน้ำท่าสมบูรณ์ดีอยู่ ตามพื้นที่ที่ชุ่มชื้นนั้น ยังมีรอยเท้าของสัตว์ที่ย่ำไปมา มีทั้งใหม่และเก่า ให้เราได้เห็นกันอย่างเด่นชัด การตามรอยจึงเป็นกีฬาของพวกเรา ที่ชอบเดินมากกว่าคิด จะส่องไฟหรือขึ้นไปจับเจ่าบนห้าง อากาศในตอนนี้กำลังดี เย็นสบายดีมาก แม้ว่าจะมีความร้อนแรงในตอนกลางวัน แต่ลมป่าก็ช่วยปัดเป่าให้บรรเทาลงได้ ระหว่างที่ออกติดตามรอยกันอย่างตั้งอกตั้งใจ ดินฟ้าอากาศย่อมเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ความร้อนในตอนกลางวันจะเปลี่ยนเป็นเย็นเยือกลงโดยพลัน เมื่อแสงแดดลับจากยอดไม้ เมื่อตกกลางดึก ความหนาวจะเข้าสาดส่ายจนสั่นระลิก แต่การเข้าป่าหรือออกป่าสำหรับข้าพเจ้าได้ผ่านมาแล้วทั้งร้อนทั้งหนาว การผจญภัยที่ต้องตรากตรำจึงเป็นสิ่งที่ได้ตระเตรียมไว้อย่างพร้อมแล้วทุกประการ เมื่อยามร้อนจัด เราก็ลงโผโผนสู่ลำห้วย แล้วก็นอนแช่น้ำน้ำนับชั่วโมง ดำผุดดำว่ายให้คลายร้อนไปหมดสิ้น ในยามกลางคืนที่หนาวจนคางสั่น เราก็หันเข้าพึ่งน้ำพันนั้น กอกมันเข้าไปให้เลือดลมแล่นพล่าน หรือไม่ก็เล็งเข้าไปที่กองไฟ ซักไซ้ไต่ถามนิยายแห่งชีวิต แต่หนหลังของพวกพรานเก่าแก่ ที่บรรจุเรื่องราวอันพิสดารในชีวิตของพรานแก่เอาไว้ แต่ละเรื่องล้วนและเป็นฉากการต่อสู้ที่จะเอาชีวิตไปทิ้งในพงไพร หลังจากที่ได้รับข่าวในการเดินป่าครั้งนี้ ข้าพเจ้าก็รุดไปเยี่ยมเคารพคุณพระอาทรที่บ้านพักพระโขนงทันที ความประสงค์ก็เพื่อจะได้เรียนถามถึงรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการเดินป่าในครั้งนี้ ซึ่งเป็นปกติที่ข้าพเจ้าจะต้องได้ทราบทุกสิ่งทุกอย่างเสียก่อน แต่ส่วนมากในการออกป่าของข้าพเจ้านั้น ล้วนแต่มีคนคุ้นหน้าทั้งนั้น และมีรสนิยมต้องกันเป็นอันดีอยู่แล้ว คุณอาจิต คุณสุนทร เราได้เคยออกตระเวนตามเสด็จเจ้าเพชรราช รัตนวงศาไปทางทุ่งฉางกันมาก่อน แม้กระทั่งการเดินกันไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมง จนกระทั่งตัดไปออกสู่บ้องตี้ และถึงที่หมายสำคัญ ซึ่งเจ้าเพชรราชได้รับสั่งอย่างสำราญพระทัยว่า เรามาถึงแล้วอย่างไรล่ะ สามเหลี่ยมเหล็ก ความเหนื่อยยากในการเดินป่า ความหิวโหยโรยแรง ก็ดูเหมือนจะพลันหายไปในตอนนี้เอง เมื่อเราได้เข้าใจถึงชีวิตในป่าดงพงไพรอย่างเพียงพอ อารมณ์ไม่เครียดจนเกินไป ความสนุกสนานเพลิดเพลินในการบุกป่า แม้กระทั่งการเดินตะลุยไปในน้ำนานเกือบเจ็ดชั่วโมงของพวกเรานั้น ก็เป็นการแสดงถึงท่าแท้แล้ว ที่พร้อมจะบุกเข้าไป ไม่ว่าจะขึ้นเขาสูงจนหอบซี่โครงบาน หรือย่ำไปในน้ำจนถลาล้มลงไป เราก็ไม่เคยปีปากบ่นถึงความยากลำบากเหล่านั้น เพราะทุกคนตระหนักดีว่าชีวิตในป่านั้น เราจะต้องพบสิ่งใดบ้าง ตอนต่อไปตอน มุ่งสู่ลำตะเพิน